กู่พันนา ถูกสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ 18 สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เพื่อใช้เป็นศาสนสถานประจำสถานพยาบาล หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อโรคยาสาร โครงสร้างหลักประกอบไปด้วย ปราสาทประธานทรงสี่เหลี่ยม ก่อด้วยศิลาแลงและหินทราย มีมุขด้านหน้าทางทิศตะวันออก และวิหารตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ รอบปราสาทล้อมด้วยกำแพงศิลาแลง มีประตูซุ้มขนาดใหญ่ทางทิศตะวันออก นอกกำแพงด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากรุด้วยศิลาแลง ในปีพุทธศักราช 2542 ได้มีการค้นพบโบราณวัตถุสำคัญภายในปราสาทขอม เช่น เศียรพระวัชรธร ชิ้นส่วนพระโพธิสัตว์วัชรปราณีทรงครุฑ พระยมทรงกระบือ และชิ้นส่วนพระกร พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ซึ่งเป็นประติมากรรมในพุทธศาสนิกายมหายาน ศิลปะแบบบายน และปัจจุบัน ปราสาทขอมบ้านพันนา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญของจังหวัดสกลนคร ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาศิลปะ และสถาปัตยกรรมแบบโบราณ ในทุกๆปีจะมีการบวงสรวงปราสาทขอมบ้านพันนา โดยจะมีการจัดงานประเพณีบุญข้าวจี่ยักษ์ ซึ่งจัดขึ้นเพื่ออนุรักษ์ และส่งเสริมโบราณสถานสำคัญของชุมชน โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การประกวดผ้าย้อมคราม การประกวดขบวนแห่ข้าวจี่ขนาดใหญ่ และการประกวดนางงามข้าวจี่ยักษ์ และยังมีการประกวดข้าวจี่ 12 นักษัตร โดยจะเป็นการสร้าง 12 นักษัตรโดยชาวนา หากท่านใดได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดสกลนคร อย่าลืมมาเที่ยวที่งานประเพณีบุญข้าวจี่ยักษ์ ณ ปราสาทขอมบ้านพันนาด้วยนะคะ